สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Click นะครับ รายการที่จะสอนภาษาอังกฤษให้คุณผู้ชมนั้นคลิกเนี่ยนะครับ แล้ววันนี้ผมคริสโตเฟอร์ไรท์ก็จะมาพูดถึงภาษาอังกฤษเรื่องหนึ่งต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ นั่นก็คือ Feelings Part ทู ถ้าติดตามครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับ เราพูดถึงศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับความรู้สึกเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยนะครับ แล้วก็ได้ให้เห็นนะครับว่าคำที่เป็น ing เนี่ยหลายคนนึกว่าเป็นความรู้สึกแต่ที่จริงมันคือนออาไม่เอกหน้า แล้วครั้งที่แล้วก็ได้เห็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับว่าคำที่เป็นความรู้สึกเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็มักจะลงท้ายด้วย ed นั่นเองเนี่ยนะฮะแล้วก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าบางตัวก็จะออกเสียง อิดและบางตัวไม่มีเสียง อิดนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับวันนี้เราจะมาดูนะครับคำที่เป็นความรู้สึกที่ลงท้ายด้วย ed แต่ไม่ออกเสียง อิด คำแรกนะครับก็คือคำว่าเครียดนั่นเองครับ บ้านเราใช้ผิดกันประจำนะครับ อยากจะบอกฝรั่งว่าอย่าเครียดเลย อย่าไปเครียดนะ Don't be serious fighting fighting นั่นเองนั่นนะฮะฝรั่งเขาก็จะอ่านเขาจะเข้าใจแบบนี้ครับ อย่าจริงจังการสู้รบ การสู้รบ ดังนั้นนะครับที่จริงแล้วเนี่ยนะครับคำว่าเครียดนะครับคุณผู้ชมครับคือคำว่า stressed นั่นเองครับและถ้าเครียดมากๆนะครับคือ stressed out นั่นเองครับ Don't be stressed อย่าเครียดเลยนะครับ หรือแม้กระทั่งจะใช้ don't think too much นะครับ don't think too much ก็คืออย่าไปคิดมากนั่นเองนะครับ so don't be stressed ก็คืออย่าไปเครียดเรื่องนี้นั่นเองนะครับ หรือว่าถ้าช่วงนี้นะครับงานเยอะ I have a lot of work I'm really stressed หรือ I'm really stressed out นะครับ เครียดจนมันออกมาหมดเลยเนี่ยนะครับ และอีกหนึ่งคำนะครับของคำว่าเครียดเนี่ยนะครับผมหรือคล้ายๆคำว่าเครียดก็คือคำว่ารู้สึกเกร็งๆเนี่ยนะครับ ก็คือคำว่า tense นั่นเองครับ T E N S E อ่าถูกสิครับ tense สำหรับพี่น้องชาวไทยเราจะนึกถึงอะไร นึกถึงกาล กาลเวลา past present กับ future แต่ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับผมคำว่า tense เนี่ยนะครับ ถ้าภาษาอังกฤษฝรั่งส่วนมากเขาจะนึกถึงคำอะไรก่อนฮะคำว่าเกร็งหรือคำว่าเครียดนั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับพวก tense ไวยากรณ์ทำให้เราทำให้เราเกร็งทำให้เราเครียดที่จะพูดภาษาอังกฤษนั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ stress หรือว่า tense นะครับ stress ก็คือเครียดหน่อย ส่วน tense ก็อาจจะเกร็งๆเนี่ยนะครับ อย่างเช่นเรารู้สึกเกร็งๆจะไปสัมภาษณ์งานและอย่าลืมครับ serious ก็คือจริงจังนั่นเองครับ หรือจริงๆอ่ะ Are you serious ก็จะแปลว่าอะไร คุณพูดจริงๆเหรออ่านะครับ ลำดับต่อไปสำหรับน้องๆครับผมที่ไปสอบ แกต แพท นะฮะ Dog Cat O Net A Net Internet G Net เนี่ยนะครับอ๋อไม่มีนี่ฮะมีแค่ แกต แพท แล้วก็ O Net A Net เนี่ยนะครับแน่นอนครับคุณก็จะลุ้นกับนะฮะผลข้อสอบครับ เมื่อไหร่ผลข้อสอบจะออกสักทีว่า จะตกไหมวะเนี่ยจะตกไหมวะเนี่ยพอเห็นผล ผ่านครับผมจะรู้สึกไงครับ I'm relieved หรือ I feel relieved นั่นเองนะฮะ relieved ก็คืออะไรครับ รู้สึกโล่งอกนั่นเองนะฮะ relieved นะครับ มันโล่งอกอ๋อนั่นมันแน่นอกครับ แต่โล่งอกก็คืออะไรครับ มันไม่มันหนักอกอีกต่อไปนั่นเองนะฮะ เพราะถ้าคุณเนี่ยนะครับรู้สึกเหมือนถูกกดดันใช่ไหมฮะ I feel pressured หรือ I'm pressured ฮะอาจจะถูกข้อสอบกดดัน พ่อแม่กดดันสังคมกดดันเจ้านายกดดัน ลูกค้ากดดัน I feel pressured หรือ I'm pressured นั่นนะฮะ หรือบางคนอาจจะรู้สึกกลุ้มใจนะครับผมก็คือ I'm worried นะฮะ I'm worried about you ก็คืออะไรครับ จะใช้กลุ้มใจเกี่ยวกับตัวเธอ หรือเป็นห่วงตัวเธอมากๆก็ได้นะครับผม so worried ก็แปลว่ากลุ้มใจรู้สึกกลุ้มใจ หรือรู้สึกเป็นห่วงกับอะไรมากๆก็ได้นะฮะ คำต่อไปนะครับของ ed ที่ไม่ออกเสียง อิดเนี่ยนะครับ คือคำที่พี่น้องบ้านเราออกเสียงผิดระดับชาติอีกหนึ่งคำก็คือคำว่าเหนื่อยนั่นเองครับ tired tired เหมือนฝนตกและน้ำมันหยด หยด หยดนั่นเองครับ ไม่ใช่โยน้ำโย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  tired tired ต้อง tired นั่นเองนะฮะ I am tired I am tired ก็แปลอะไรครับ รู้สึกเหนื่อยมาก ๆ เลยนะครับ แต่บางคนไปบอกฝรั่งว่า I am Thai ฉันเป็นคนไทยแฮ่ I am tire ไม่มีตัวสะกดก็กลายเป็นฉันเป็นยางรถยนต์ บางคน I am tried ใส่ตัว R เข้าไปตรงกลางของคำ I am tried จะแปลว่าฉันถูกลองมาแล้ว อุ้ยตาย กลายเป็นประโยคที่อาจจะดูเหมือนแบบสองแง่สองง่ามนะครับ I am tired ก็แปลว่าเหนื่อยนั่นเองครับ อย่าลืมนะครับ ออกเสียง I R E ก็ออกเสียง tired เหมือนกับวันนี้ครับ ถ้าคุณรู้สึกเหมือนคุณมีแรงบันดาลใจนะครับ อย่างเช่น ผมเนี่ยนะครับ นอกจากจะสอนภาษาอังกฤษให้คุณนั้นมีความรู้เนี่ยนะครับ ก็อยากให้คุณนั้นมีแรงบันดาลใจที่จะไปพูดมันแล้วก็ไปต่อยอดกับมันเนี่ยนะครับ I want you to feel inspired นั่นเองครับ inspired I want you to be inspired หรือ feel inspired หรือ I feel inspired I am inspired รู้สึกมีแรงบันดาลใจที่จะไปต่อนั่นเองครับ อีกหนึ่งคำของตัว ed ที่ไม่ออกเสียง อิดก็คือเวลาคุณนั้นซื้อของแล้วคุณก็พึงพอใจกับสินค้าหรือบริการนั่นเองครับ I am satisfied with the product I am satisfied with the service นั่นเองนะฮะ satisfied ก็คือรู้สึกพึงพอใจ ซึ่งอยากจะบอกกับนะฮะพี่น้องทุกๆท่านที่ทำงานบริการต้องคุยกับลูกค้าขายของนะครับ หลังๆวันนี้รู้สึกว่าความเขาเรียกอัธยาศัยดี หรือว่าการบริการรู้สึกจะลดลงไปนิดนึงนะครับดังนั้นช่วยนะฮะให้มันแบบนะฮะเต็มที่กันหน่อยนั่นเองครับ ต่อไปครับ วันนี้เนี่ยนะครับคุณอาจจะทำอะไรผิดสักอย่างนึงนะครับ แล้วคุณรู้สึกละอายใจครับ อย่างเช่นนะครับวันนี้เนี่ยนะฮะคุณไปจิกของเข้ามาแล้วเขาจับคุณได้นะครับ คุณก็รู้สึกเหมือนว่าโอ้ยไม่น่าเลยรู้สึกละอายใจรู้สึกผิดมากๆ I feel ashamed นั่นเองครับ I feel ashamed นั่นนะครับผมใส่ ed ก็คืออะไรครับ รู้สึกผิดรู้สึกละอายใจนั่นเองนะฮะอย่างเช่นนะครับ อยากจะบอกกับนักการเมืองไทยหลายๆท่านที่ทำผิดกับประเทศชาตินะครับว่า you should be ashamed of yourself นั่นเองนะฮะคุณควรจะรู้สึกผิดและอายใจกับหลายๆอย่างที่คุณทำลงไปนะฮะ ashamed คือรู้สึกผิดนั่นเองครับ มีคนถามผมเยอะนะครับ อาจารย์คริสครับ ผมเห็นว่า ashamed คือรู้สึกผิด แล้วไอ้สำนวนที่แปลว่าน่าเสียดายนะฮะผมเห็นมันออกเสียงเหมือนกัน อ๋อนั่นมันคนละอย่างนะครับ นั่นก็คืออะไรครับ what a shame หรือว่า that's a shame อย่างเช่นถ้าวันนี้คุณจะแต่งงาน แล้วคุณจะถามผมว่าอาจารย์ผมจะแต่งงานนะฮะอาจารย์มาการแต่งงานผมหน่อยได้ป่ะผมบอกโหเฮ้ยผมไม่ว่างเลยครับอาทิตย์หน้า โหจริงเหรออาจารย์น่าเสียดายนะอาจารย์ น่าเสียดาย what a shame หรือว่า that's a shame นั่นเองครับ และที่จริงแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะมีอีกหนึ่งคำที่ใช้กับ idiom น่าเสียดายนะครับ ซึ่งกลับกลายเป็นความรู้สึกด้วยนะฮะ แล้วต่อยอดออกมาได้อีกหนึ่งเรื่องเลยนะครับ ก็คือคำนี้ครับ pity นั่นเองครับ P I T Y ซึ่งคำนี้เป็น verb เนี่ยนะครับที่แปลว่า verb to สงสารนั่นเองครับ อย่างเช่นนะครับวันนี้ถ้าคุณเนี่ยไม่เก่งภาษาอังกฤษนะฮะแล้วผมสงสารคุณจังเลย เพราะคุณอยากจะคุยกับเขาแต่คุณคุยไม่ได้ I pity you I pity you เนี่ยนะครับผมก็จะแปลว่ารู้สึกสงสาร แต่ถ้าถามผมเนี่ยนะครับผมรู้สึกมันเหมือนมันมันสงสารเหมือนสมเพชยังไงไม่รู้เนี่ยนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับส่วนมากแล้วถ้าฝรั่งบอกสงสารเนี่ยนะครับเขามักจะใช้ความรู้สึกอันนี้มากกว่าครับ I feel sorry นั่นเองฮะ I feel sorry for you ผมสงสารคุณจังเลยนะฮะ I feel sorry for you อย่างเช่นครับวันนี้คุณนั่งกินข้าวต้มอยู่ข้างถนนเนี่ยนะครับ เที่ยงคืนกว่าครับเดินมาแล้วครับ เอ่อ ช้างสิครับ นกกระจอกเทศเหรอครับ ก็ช้างเดินมาสิครับ แล้ววันนี้คุณสงสารช้าง I pity the elephants ก็ได้ หรือจะใช้ I feel sorry for the elephants ฉะนั้นครับ รู้สึกสงสาร I feel sorry for the elephants นะครับ แล้วเมื่อกี้เห็นคำว่า pity ก็จะใช้เป็นสำนวนนะครับ น่าเสียดายได้เหมือนกันนะครับว่า what a pity หรือว่า that's a pity นั่นเองครับ so น่าเสียดาย what a shame that's a shame what a pity that's a pity อย่าลืมนะครับ หลายๆท่านดูไปแล้วรู้สึก โอ้ คุณคริสครับ สอนเร็วจังเลย จับไม่ทันครับ อย่าลืมนะครับว่าฝากไว้นะครับ ภาษาอังกฤษมันมีอยู่ รู้กับไม่รู้และจำได้กับจำไม่ได้นะครับ วันนี้คุณรู้แล้วนะ แต่คุณจะจำไม่ได้ ถ้ามันเป็นครั้งแรก ดังนั้นนะครับ อยากจะ remember อะไรบางอย่างนะครับ คุณต้องทำอีก สอง อย่างนะครับ คุณผู้ชมครับ repeat ผมสอนอะไรไป copy ผมทันทีครับ repeat after me และอันดับที่ สอง ครับก็คือ review review ก็คือกลับมาดูเทปพวกนี้นะครับใน YouTube เนี่ยนะครับบ่อยๆ และรับรองคุณจะจำได้อย่างแน่นอนครับ สุดท้ายนะครับคำที่ลงท้ายด้วย ed แต่ไม่ออกเสียง id ก็คือ impressed นั่นเองครับ I'm impressed ก็หวังว่าหลาย ๆ ท่านคงจะรู้สึกประทับใจนะครับ กับสิ่งที่ผมกำลังนำมาให้คุณผู้ชมเนี่ยนะครับ I hope you are impressed or you feel impressed with my lessons นั่นเองนะครับ ต่อไปเราไปดูแก๊ง ed ที่ออกเสียงอิดกันดีกว่าครับ ซึ่งมันไม่ยากครับ เพราะส่วนมากเราจะเป็นทิดเกือบหมดเลย อย่างเช่นคำแรกเลยนะครับ ก็คือวันนี้นะครับคุณอยากจะพูดภาษาอังกฤษกับฝรั่งครับ อยากจะพูดเหลือเกินครับ แต่มันไม่มีประโยค มันไม่มีศัพท์อยู่ในร่างกายครับ คุณจะรู้สึกเหมือน โอ้ โอ้โห กระวนกระวายไม่ได้ดั่งใจเลยครับ เขาเรียกว่าอะไร frustrated นั่นเองครับ frustrated I'm frustrated หรือ I feel frustrated because I can't speak English พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ครับ ดังนั้นนะครับ อย่าเพิ่งนะฮะกระวนกระวายรู้สึกอึดอัดใจไม่ได้ดังใจนะครับ ก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปครับ แล้วเดี๋ยวคุณก็จะเริ่มพูดได้ เรียนรู้ศัพท์และก็ประโยคเยอะจากรายการนี้นะครับผม และรับรองคุณจะเก่งขึ้นแน่นอนครับ แต่คุณผู้ชมครับบอกไว้ก่อนนะฮะว่าการเรียนภาษาอังกฤษอาจจะทำให้คุณนั้น เหนื่อยนะครับ และไม่ใช่เหนื่อยธรรมดานะครับ เหนื่อยมากนะครับผม exhausted นั่นเองครับ exhausted นะฮะ so เราเพิ่งพูดถึงคำว่า tired ก็คือเหนื่อยนะ เหนื่อยมากก็คืออะไร I'm exhausted นั่นเองครับ I'm exhausted ออกเสียงคล้ายๆอะไรฮะ วันนี้นะครับคุณนั้นกินอาหาร อะไรนะครับ ซอสติดปาก อ๋อ ซอสติด อ๋อ โทษครับ ซอสติด exhausted จบข่าวครับผม exhausted นั่นเองครับ เหนื่อยนะครับกับการเรียนภาษาอังกฤษนะครับคุณผู้ชมครับ แต่อยากจะบอกนะครับว่าถ้าคุณไม่เก่งเนี่ยนะฮะในยุคนี้หรือยุคอนาคตข้างหน้านะครับ คุณผู้ชมอาจจะรู้สึกถึง สองคำนี้ก็ได้นะครับ You might feel insulted or you might feel intimidated. I feel insulted หรือ I feel intimidated ก็แปลอะไรครับ รู้สึกเหมือนโดนดูถูก เหยียดหยามศักดิ์ศรี intimidated ก็คืออะไรครับ รู้สึกเหมือนแบบโดนข่มอะฮะ โดนข่ม โดนคนเขามาข่มเราว่าเขาเก่งกว่าเรานั่นเองฮะ ดังนั้นเนี่ยนะครับ insulted I feel insulted มาจากคำว่า insult ที่แปลว่าดูถูกเนี่ยนะฮะ ส่วน intimidate ก็คือการข่ม หรือการเหมือนกับใช้อำนาจข่มคนอื่นเนี่ยนะฮะ ถ้าคุณไม่อยากรู้สึกเหมือนโดนดูถูกหรือโดนข่มเนี่ยนะฮะ คุณก็รีบเก่งภาษาอังกฤษตั้งแต่วันนี้ครับ และรับรองครับ you will feel delighted นั่นเองครับ คุณจะต้องรู้สึกดีอย่างแน่นอน เราไปดูคำแรกเลยครับ คุณผู้ชมเคยเล่นเกมนี้ไหมครับ Angry Bird ไงเล่าแหมนึกว่าเกมอะไร Cookie Run นะครับ ถึงแม้ว่าหัวของผมจะคล้ายๆ นะฮะก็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 เนี่ยนะฮะ Angry Birds Angry นะครับ พี่น้องชาวไทยครับ แปลว่าโมโหฮะ แต่วันนี้นะครับหลายๆ ท่านอยากจะบอกฝรั่งว่าฉันโกรธเธอ ไปบอกว่า I angry you ก็เข้าใจนะฮะ อย่างที่ผมบอกครับว่าทุกวันนี้หลายคนบอกว่าคุณคริสครับ หลายอย่างที่คุณบอกผมว่าผมพูดผิดแต่ผมพูดไปแล้ว หรือดิฉันพูดไปแล้ว ฝรั่งก็เข้าใจนะคะ คุณไม่รับทราบหรอกครับว่าฝรั่งทุกวันนี้เขาก็บ่นกันให้ผมฟังเหมือนกันนะครับ ว่าเขาพยายามอย่างหนักครับที่จะเข้าใจว่าคุณกำลังพูดอะไรนะครับดังนั้นนะครับ I angry you ก็พูดได้นะครับ แต่ angry ก็จะแปลว่าโมโหนะฮะถ้าคุณอยากจะบอกว่าโกรธเนี่ยนะครับเราใช้คำว่า mad นั่นเองครับ mad ก็จะใช้กันมากกว่า angry นะฮะ angry โมโห mad แปลว่าโกรธนะฮะ so mad แปลว่าบ้าก็ได้ mad แปลว่าโกรธก็ดีนะครับ ดังนั้นอยากจะบอกฉันโกรธเธอ I am mad at you ต้องใช้คำว่า at ด้วยนะครับ I'm mad at you ฉันโกรธเธอ คุณโกรธฉันไหมก็ are you mad at me Are you mad at me สาวๆ อยากจะบอกนะครับกับแฟนฝรั่งของเธอว่าจอห์นฮาร์อยากจะบอกฝรั่งว่าหนูงอนหนูน้อยใจอะค่ะ ภาษาอังกฤษไม่มีเหมือนกันนะครับ ก็ต้องใช้ I'm mad at you แต่อาจารย์ครับหนูไม่ได้โกรธเขานะคะ เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ สาวๆ ถ้าคุณโกรธแฟนฝรั่งคุณจริง ๆ นะ จอห์น I am mad at you อืมแต่ถ้าคุณน้อยใจหรืองอนนะครับทำอย่างนี้ครับ จอห์น I am mad at you นะแล้วทำมันหันครับ หันกลับมา งอกูปะอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วเขาอาจจะเข้าใจนะครับเพราะมันไม่มีไงฮะนะครับดังนั้นเขาฝากไว้สำหรับคนที่ชอบถามนะครับว่าภาษาอังกฤษมีคำว่างอนหรือมีคำว่าน้อยใจไหมคะคุณครูคำต่อไปนะครับก็คือคำว่าหิวนั่นเองนะครับ hungry หิวครับ I'm hungry หรือ I feel hungry และถ้าวันนี้นะครับฝรั่งบอก I'm starving นะฮะถึงแม้ว่าผมเคยบอกแล้วครับว่า ing ไม่มีความรู้สึกนะครับ แต่นี่คือข้อยกเว้นนะครับ I'm starving ก็คืออะไรครับ หิวมากนั่นเองครับ I'm starving แล้วถ้าอิ่มเนี่ยนะครับก็คือ I'm full สระอุนะครับ เต็มเต็ม I'm full ไม่ใช่ full นะฮะถ้าลากสระอูก็โง่แล้วนะฮะ I am full แต่ถ้าอิ่มมากๆก็คือ I'm stuffed เหมือนกับพวกเสือ เสือสตาร์ฟอะครับ โดนยัดนุ่น อันนี้ก็คืออาหารมันยัดเข้ามาเต็มท้องเลยนะครับ I'm full อิ่มนั่นนะฮะ I'm stuffed รู้สึกอิ่มมากนั่นเองครับ ต่อไปหิวน้ำนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกจะหิวน้ำแล้ว I'm thirsty นะครับ I'm thirsty แล้วต้องออกเสียงให้ดีๆนะครับ thirsty หิวน้ำ thirty สามสิบ thirteen สิบสาม ครับไหนลองซ้อมไหมฮะ thirsty thirty กับ thirteen นั่นเองครับ ลองซ้อมกันดูแล้วกันนะฮะสามคำนี้ เพราะบางทีนะครับฝรั่งไปถามว่า are you thirsty Are you thirsty ชาวไทยบอก no I'm twenty-seven เขาไม่ได้ถามว่าคุณอายุ สามสิบ หรือเปล่านะครับ ตัวเธอเขาถามว่าหิวน้ำไหมครับนะฮะคำต่อไปนะครับ มั่นใจก็ I'm confident I feel confident นะครับ และอยากจะฝากบอกคำคำหนึ่งนะฮะ ก็คือ self อะ ฝากไว้นะครับว่าในภาษาอังกฤษนะครับพี่น้องชาวไทยครับ มันจะมีอยู่ สาม คำของคำว่า confident ที่อยากจะฝากไว้ unconfident ไม่มั่นใจในตัวเอง self confident มั่นใจในตัวเอง แต่เปิดใจที่จะรับฟังข้อคิดและก็ข้อคิดเห็นความรู้สึกของคนอื่น และก็เปิดรับเรียนรู้ตลอดเวลา และสุดท้ายจะมีพวกน้ำเต็มแก้ว อันนี้คือนึกว่าตัวเองเจ๋ง แต่ที่จริงแล้วไม่ได้เก่งขนาดนั้นคือ over confident นั่นเองครับ น่าเสียดายนะครับว่าบ้านเราเนี่ยนะครับเอาคำว่ารู้สึกมั่นใจตัวเองคือ self confident มาใช้ และตัดคำว่า confident ทิ้งแล้วเหลือแต่ self เลยกลายเป็นคำที่ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะดังนั้นนะครับอยากจะบอกนะครับว่าคนที่จะพูดภาษาอังกฤษได้นะครับก็คือ you have to feel confident, you have to have self confidence นั่นเองนะฮะมั่นใจตัวเองกันบ้างนะครับผมแต่อย่ามั่นใจตัวเองจนเกินไปแบบไม่รับฟังคนอื่นและคิดว่าตัวเองนั้นเจ๋งแล้วนั่นเองนะครับคำต่อไปนะนะจ๊ะก็คือคำนี้ครับ ผมถามคุณว่า do you like English? ชอบภาษาอังกฤษไหม บางคนบอกเฉยๆครับ เฉยๆ I'm indifferent about it หรือ I feel indifferent about it ครับ indifferent ก็แปลอะไรครับ ไม่แตกต่าง มีก็ได้ไม่มีก็ได้นั่นเองครับ so indifferent ก็แปลอะไรครับ เฉยๆก็ไม่ได้ชอบ อย่างเช่นผมเป็นคนที่ชอบตีกอล์ฟมาก แต่เพื่อนๆบางคนก็เหมือนแบบเฉยๆครับ I'm indifferent about golf นั่นเองครับ ดูหนังเฉยๆ I'm indifferent หรือ I feel indifferent about the movie นั่นเองครับ คำต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับก็คือคำว่า jealous นั่นเองนะครับผม และไม่ได้ชมว่าเจเลิศนะฮะเจเจเลิศมาก แต่ละคำนี้คือออกเสียงว่า jealous เนี่ยนะครับ ก็แปลว่าอิจฉาก็ได้ หรือหึงหวงก็ดีนะจ๊ะอ่างงอีกแล้วสิครับ เอ๊ะแล้วมันคือ envy หรือเปล่าครับคุณคริส ถ้า envy มันคือ verb ครับ อย่างเช่นสมมติคุณผู้ชายนะครับ เดินมาครับแล้วก็แบบควงสาวที่แบบหุ่นเป๊ะ แต่งตัว X สวยก็สวยผิวขาวเนียนผมยาวนะครับ I envy you I envy you ก็คืออะไร ฉันอิจฉาเธอ หรือจะใช้ I am jealous of you นั่นเองครับ มี jealous of นะครับมี verb to be เพราะว่าอย่างที่บอกครับ ความรู้สึกจะต้องมี verb to be หรือ feel มาขยี้นั่นนะฮะ I am jealous of you นั่นเองครับนะฮะเข้าใจนะครับเคลียร์นะครับเพราะบางคนก็จะงงกับ สองคำนี้ และก็ถ้าจะใช้เรื่องของหึงหวงเนี่ยนะครับสมมติวันนี้ฮะผมก็แอบควงกับน้องผู้หญิงคนนี้นะครับอ๋อเป็นไงล่ะจ๊ะอย่าเพิ่งมาสะกิดอย่าเพิ่งมาสะกิดเมียมาฮะเมียมาด้วยความหึงหวงเนี่ยนะครับ <laughs> My wife is jealous of me นั่นเองครับ ก็คือมาหึงนะฮะอันนี้ไม่ได้อิจฉานะครับ แต่หึงนั่นเองครับนะครับ She is jealous นะครับก็คือหึงนั่นเองครับ ใช้ไปแล้วนะฮะเคลียร์แล้วนะฮะ หลายคนก็งงกับคำนี้มานานแล้วครับ Funny นะครับเราเคยเคลียร์กันมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับว่าแปลว่าตลกนะฮะถ้าสนุกคือ fun The movie is fun หนังสนุก The movie is funny หนังเรื่องนี้ตลกนั่นเองเนี่ยนะครับ fun สนุก funny ตลกครับแต่ถ้าวันนี้ฝรั่งบอกคุณว่าเราก็ทำหน้าอย่างนี้ครับ Oh I feel funny I feel funny ไม่ได้แปลว่า <laughs> you feel funny เออ funny about what ตัวได้มาทิ่มตาแตกเลยนะฮะ ไม่ได้ funny ที่แปลว่าตลกนะครับ แต่ I feel funny ในเคสนี้เขาจะแปลว่าผมรู้สึกแปลกๆนะครับ ก็เหมือนกับ I feel strange หรือ I feel weird นั่นเองครับ หรือท้องรู้สึกแปลกๆ เหมือนได้ไปกินอะไรมานั่นนะครับ My stomach อย่าลืมท้องออกเสียง stomach นะฮะ My stomach feels funny My stomach feels strange or feels weird นั่นเองครับแต่ I feel funny my stomach feels funny นะครับผมหรือแม้กระทั่งวันนี้นะครับคุณแต่งชุดแปลกๆมานะครับ แล้วถ้าฝรั่งบอก it looks funny บางทีอาจจะไม่ได้แปลว่าตลกนะครับ แต่ว่าแปลว่าดูแปลกๆ ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับ นี่ก็คืออีกหนึ่งความรู้สึกที่หลายคนมักจะเข้าใจผิด อีกหนึ่งคำเนี่ยนะครับที่เราบางทีสับสนกับการใช้ของฝรั่งนะครับ คือคำว่า sick นั่นเองครับ I am sick หรือ I feel sick ก็แปลว่าไม่สบายนั่นเองเนี่ยนะครับผมกับอีกหนึ่งคำเนี่ยนะครับผมคำว่า sick เนี่ยนะครับก็แปลว่าอะไรอยากจะอ้วกได้เหมือนกันนะครับ I feel sick I have to throw up อยากจะอ้วกแล้วเนี่ยนะครับ sick ไม่สบาย sick ก็คือรู้สึกอยากจะอ้วกนะครับ อย่างที่เราเคยบอกครับ air sick car sick กับ sea sick เมาเครื่องบินเมารถเมาเรืออะไรประมาณนั้นเนี่ยนะครับ และอีกหนึ่งความหมายของคำว่า sick เนี่ยนะครับก็คือความรู้สึกเอือมหรือเบื่ออะไรมากๆนั่นเองครับ อย่างเช่นครับ ถ้าวันนี้นะครับคุณนั้นนั่งอยู่ในจราจรมานานปีดปีดปีด รถเต็มหมดเลยไม่ขยับเลยนะครับ โอ้ย เบื่อจราจรจริงเว้ย I'm sick of the traffic นั่นเองครับ I'm sick of the traffic เอือมหรือเบื่อจราจรมากๆ หรือจะใช้คำว่าอะไรครับ I'm fed up I'm fed up with the traffic ก็คือรู้สึกเอือมหรือเบื่อจราจรมากๆนะครับ เพราะ fed ตรงนี้ fed มาจากคำว่า feed เหมือนกับเราถูกป้อนสิ่งนี้นะครับ ป้อนเข้าไป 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 ป้อนเข้าไปอึมาถึงนี่แล้วเนี่ยนะฮะ so I am sick of หรือ I'm fed up with ก็จะแปลว่าเบื่อหรือเอือมกับอะไรมากๆนั่นเองครับ และสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมครับก็มีอีก สองสาม คำนะครับที่อยากจะฝากไว้จริงๆเนี่ยนะครับก็คือสองคำที่มีความหมายแบบคนละขั้วแต่เริ่มต้นด้วยเสียงเดียวกันครับหนึ่งครับ How do you feel? I feel awesome. Awesome ก็แปลว่ารู้สึกเจ๋งมากเลยครับตัวเธอ กับ I feel awful. Awful คือแย่มากครับ I feel awesome. I feel awful. อีกหนึ่งอันนะครับก็คือ How do you feel? I feel terrific. I feel terrific รู้สึกดีมากกับ I feel terrible รู้สึกแย่มากเลยนะครับ และสุดท้ายจริงๆนะครับ อีกสองคำแล้วกันนะฮะที่บ้านเรานั้นมักจะเข้าใจผิดครับก็คือรู้สึกสงสัย ซึ่งเราเคยบอกนะครับว่า and ไม่ใช่คำว่า doubt นะครับ เพราะ doubt แปลว่ารู้สึกไม่ดีกับสิ่งสิ่งหนึ่งในเชิงลบ หรือไม่ไว้วางใจนะครับ อย่างเช่น I doubt that she will come back. I doubt that she will come back ไม่ได้แปลว่าสงสัยจริงเลยว่าเธอจะกลับมาเปล่า I doubt that she will come back แปลว่าผมคิดว่าเธอไม่กลับมาแน่นอนครับ ไม่ไว้ใจอย่างแรงนะครับและถ้ารู้สึกสงสัยนะครับคุณผู้ชมครับก็คือ I'm curious นั่นเองครับ I am curious. Curious ก็คืออะไรครับ รู้สึกสงสัยจังเลยนะว่ามันจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับ curious นั่นเองครับ ผมว่ามันถึงเวลาอันควรแล้วครับ ที่ผมควรจะต้องจบนะฮะ Feelings Part ทู อย่างบริบูรณ์กันแล้วนะครับ แล้วคราวหน้าเรามาดูกันต่อแล้วกันนะครับ ว่าผมจะสอนภาษาอังกฤษเรื่องอะไร แต่วันนี้ <sighs> ไปก่อนแล้วนะครับ